แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อถือได้และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
บทบาทที่เปลี่ยนไปของสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์ การเข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของราฟ รังนิกนั้น เป้าหมายแรกที่สำคัญคือ การพยายามพาทีมออกจากจุดที่โอเลกุน่าโซชาทำเอาไว้ และยกระดับตัวเองให้ก้าวขึ้นไปท้าทายบรรดาขาใหญ่ของพรีเมียร์ลีกยุคนี้ อย่างแมนซิตี้ เชลซี และลิเวอร์พูล อันที่จริงแล้วกุนซือชาวเยอรมันมีขุมกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอตัว แต่ด้วยรูปแบบการเล่นเพรสซิ่งที่นำมาใช้กับทีมนั้นทำให้ตัวเลือกค่อนข้างมีจำกัด ทำให้เจ้าตัวต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วงเริ่มต้น ดังนั้นเราจึงได้เห็นการประเดิมสนามเกมแรกกับคริสตัลพาเลซด้วยการยึดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริง ชุดเดียวกับที่โซชาและไมเคิลคาริกใช้งาน รังนิกยังคงไว้วางใจคู่หูแม็กเฟรดให้ลงทำหน้าที่เก็บกวาดในแดนกลางหน้าแผงหลัง สี่ คนต่อไป ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีนักเตะคู่ใดที่มีเคมีเหมาะสมและลงตัวกันเท่านี้อีกแล้ว แม้จะยังคงมีเสียงยี้จากแฟนบอลปีศาจแดงบางส่วนอยู่ก็ตาม สิ่งที่นายใหญ่วัย หกสิบสาม ต้องการจากสองมิดฟิลด์ในแผนของเขาก็คือ พลังงานและการเคลื่อนที่ไปทั่วสนาม แม้ว่าทั้งคู่จะมีจุดน่ากังวลอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่านบอลและการวางบอลจากแนวลึกที่ถือเป็นอาวุธเด็ดสำคัญในแท็กติกนี้ การเจอกับพาเลซนั้นส่วนใหญ่บอลจะถูกวางยาวมาจากเซนเตอร์แบ็ก รวมถึงโอเวอร์แลปขึ้นมา เติมเกมรุกของสองฟูลแบ็ก ซึ่งเป็นการทดสอบการสร้างสรรค์เกมจากแดนกลางที่ยังขาดหายไป ด้วยคุณสมบัติที่จำกัดของแดนกลางที่มีอยู่ ทำให้แมนยูยังหวังว่าพวกเขาจะสามารถหามิดฟิลด์ตัวใหม่ที่สามารถเข้ามาจับคู่กับเฟร็ดได้ ซึ่งไม่เพียงแต่มีความสามารถในการพาบอลกับตัวได้อย่างคล่องแคล่วเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการผ่านบอลเพื่อโจมตีคู่แข่งจากแนวลึกของสนามได้ด้วย คำถามจึงตามมาว่าแล้วทำไมไม่ปั้นแม็กโทมิเนมารับหน้าที่นี้ จริงๆแล้วแม็กโทมิเนค่อนข้างจะเล่นได้อย่างโดดเด่นเมื่อซีซั่นก่อน ในบทบาทของมิดฟิลด์ box to box ซึ่งโซชามักให้เขามีส่วนร่วมกับเกมรุกเสมอ แต่เมื่อถึงซีซั่นนี้ด้วยอาการบาดเจ็บ และการปรับทัศนคติ และแท็กติกหลังการมาของคริสเตียโนโรนัลโด ทำให้กองกลางชาวสกอตต้องปรับบทบาทตัวเอง จนทำให้ฟอร์มหล่นหายและถูกวิจารณ์อย่างหนัก เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าปัญหาของมันคือ ที่ผ่านมาตัวของแม็กโทมิเนนั้นไม่มีตำแหน่งที่ชัดเจน ไม่มีใครสงสัยในความสามารถของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปี เขาถูกยกให้เป็นอนาคตของแมนยูในแดนกลาง และมีจุดเด่นอยู่ที่ความเป็นมืออาชีพและความกระตือรือร้น แต่มักจะโดนจับไปเล่นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อยู่บ่อยๆ เท่ากับเป็นการขัดขวางพัฒนาการของนักเตะไปในตัว กับทีมชาติ แข้งปีศาจแดงรับบทบาทสำคัญ ทั้งการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งเป็นตำแหน่งถาวร และบางครั้งก็ลงไปช่วยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบ้างในบางเวลา ในขณะที่เมื่อเจ้าตัวกลับมาเล่นให้กับสโมสร โซชามักใช้งานแข้งรายนี้ในการเติมเกมรุกเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเจ้าตัวแจ้งเกิดกับทีมเยาวชนในฐานะกองหน้า แม้แม็กโทมิเนจะตอบแทนความไว้วางใจของอดีตนายใหญ่ชาวนอร์เวย์ด้วยการยิงไปเจ็ดประตูจากบทบาทมิดฟิลด์ box to box แต่เมื่อยุค มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาก็อาจจะต้องปรับบทบาทตัวเองมาอีกครั้ง เพื่อให้เข้ากับแท็กติกของรังนิก นั่นหมายความว่าหากแม็กโทมิเนยังอยากมีพื้นที่ในทีมชุด สิบเอ็ด ตัวจริง เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากความสารพัดประโยชน์ มาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่เน้นการครองบอลและเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกด้วยการวางบอลจากแนวลึกให้มากขึ้น ในขณะที่ดูเหมือนว่าคู่ขาอย่างเฟร็ดกำลังไปได้สวยกับแท็กติกใหม่ กองกลางเลือดสกอตก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมกับทีมของราฟรังนิก และสามารถเล่นกับมิดฟิลด์ซัมบ้าได้อย่างลงตัว ซึ่งบางทีอาจทำให้แมนยูไนเต็ดไม่ต้องเสียเงินซื้อมิดฟิลด์คนใหม่มาด้วย เนมันยามาติดมิดฟิลด์มากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาช่วยยืนยันว่าสองน้องรักจากเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเนควรได้รับคำยกย่องชื่นชมจากแฟนบอลมากกว่านี้ ส่วนตัวผมคิดว่าทั้งเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเนเป็นมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมมาก พวกเขาทำผลงานได้ดีอยู่เสมอยามที่อยู่ในสนามแข่ง และเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่นในห้องแต่งตัว แน่นอนอาจมีบางนัดที่เขาทำผลงานได้ไม่ดีเท่ากับระดับที่ทุกคนคาดหวัง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมแพ้ และพยายามพิสูจน์ให้พวกเราเห็นในทุกสัปดาห์ ว่าเขากำลังพัฒนาคุณภาพจนดีขึ้นได้เช่นไร และเมื่อดูจากความมุ่งมั่นทุ่มเทรวมถึงผลลัพธ์ด้านต่างๆแล้ว ผมรู้สึกว่าเฟร็ดและแม็กโทมิเน่ไม่ค่อยได้รับคำชื่นชมมากเท่าที่ควร วันไหนที่พวกเขาทำดีคนก็จะพูดถึงนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าหากเล่นพลาดขึ้นมา จะโดนตำหนิอย่างรุนแรงรากยาวหลายวันทุกครั้ง อย่างประตูที่เฟร็ดยิงได้ในเกมล่าสุดนั่นก็ไม่ใช่ฟลุกแต่อย่างใด เขาทำงานหนักจนพาตัวเองไปอยู่จุดที่สามารถส่องไกลได้ และก็ทำได้สำเร็จ นั่นคือผลลัพธ์ที่คู่ควร สุดท้ายผมมั่นใจว่าทั้งคู่จะรักษามาตรฐานให้ดี ทำเอาไว้และเก่งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า เพราะยังมีเวลาให้บ่มเพาะขัดเกลาผ่านการแข่งขันอีกมากจนกว่าจะปิดฤดูกาล รับรองว่ารุ่งแน่ๆสำหรับพวกเขา เนมันยามาติดกองกลางเซอร์เบียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องการจับคู่กันระหว่างเฟรดและสกอตต์แม็กโทมิเน่ว่าเป็นการจับคู่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และจะมีอนาคตที่ดีรออยู่ แม้ว่าที่ผ่านมาจะโดนวิจารณ์อย่างหนักก็ตาม อดีตสตาร์เชลซีวัย สามสิบสาม กลายเป็นตัวสำรองในแดนกลางของคู่หูแม็กเฟรดมาตั้งแต่ในยุคของอเลกุน่าโซชา จนมาถึงในยุคของราฟรังนิก แต่ก็ยังคงได้รับความเชื่อมั่นจากนายใหญ่ชาวเยอรมัน ในการกลับมาทำงานร่วมกันในระบบ สี่ สอง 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 ผมคิดว่าพวกเขาจะจับคู่กันได้ดี และมันดีมากสำหรับทีมพวกเรา พวกเรามีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆในแบบเกมต่อเกม แต่กลับไม่ได้รับการยกย่องมากนัก ส่วนมากคนที่ยิงประตูเหล่านี้มักจะมีสิ่งเหล่านั้นไปทดแทน แต่ผมเชื่อว่าหากทุกคนยังรักษาฟอร์มเอาไว้ได้ พวกเขาจะได้มันอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาต่อให้ทีมของเรามีความมั่นคง แต่ทำงานหนักเสมอ ผมมั่นใจว่าอนาคตที่ดีกำลังรอพวกเขาอยู่ ราฟรังนิกยอมรับเขารู้สึกผิดหวังกับการจับสลาก เอฟ เอ คัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ต้องมาเจอกับทีมคู่แข่งร่วมลีกเอาตั้งแต่เนิ่นๆ การจับสลากรอบที่สามในวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมของเขาจะได้เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่า ก่อนจะออกไปเยือนวิลล่าพาร์คในเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ต่อไปทันที เราไม่ได้เจอกับการจับคู่ที่ง่ายที่สุดในศึก เอฟ เอ คัพ ว่ากันตามตรง เราจะต้องพบกับแอสตันวิลล่าถึงสองครั้งในอาทิตย์เดียว ท้ายที่สุดมันก็เหมือนกับเกมอื่นในพรีเมียร์ลีกและนี่คือวิธีที่เราปฏิบัติกับเกมนี้ ขณะเดียวกันแมนซิตี้จะได้พบกับสวินดอนทาวน์ เชลซีจะพบกับเชสเตอร์ฟิลด์ และลิเวอร์พูลพบกับชูเบอรี่ทาวน์ โดยวิลล่านั้นเคยเอาชนะแมนยูมาแล้วหนึ่งครั้ง ตอนที่ทั้งสองทีมยังต่างใช้งานผู้จัดการทีมคนเดิมของตัวเองอยู่ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ผู้บริหารใหญ่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมออกโรงตอบสื่อแล้ว หลังมีข่าวลือหนาหูว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะคว้าตัวเอริกเทนฮากไปอยู่ด้วยหลังจบฤดูกาลนี้ ปัจจุบันทัพปีศาจแดงเพิ่งคว้าตัวราฟรังนิกเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมด้วยสัญญา หก เดือน ทำให้มีโอกาสสูงที่ต้องมองหารายใหม่เข้ามาทดแทนอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ และข่าวลือล่าสุดก็เหมือนว่าพวกเขาจะปิดดีลกับเทนฮากได้ล่วงหน้าแล้ว จนทำให้ฟานเดอร์ซาร์ต้องออกมาโต้ข่าวด้วยตัวเอง การที่ผู้จัดการทีมของเราตกเป็นข่าวกับสโมสรใหญ่ระดับแมนยูนั้น แปลว่าเขาทำผลงานได้ดี ซึ่งมันเป็นสถานการณ์เดียวกันกับนักฟุตบอลนั่นแหละ เมื่อคุณโชว์ฟอร์มร้อนแรงและทำให้ผู้คนเห็นว่ามีพรสวรรค์มากแค่ไหน ก็ย่อมต้องได้รับความสนใจเป็นธรรมดา ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารของ อาแจ็กซ์ อย่างไรก็ตาม ที่มีความน่าสนใจเกิดขึ้นกับนักเตะหรือโค้ชของเรา อันดับแรกก็คือปฏิเสธมันขึ้นไปให้หมด เพราะพวกเขาล้วนแต่เป็นขุมกำลังสำคัญที่จะก้าวมาสู่ความสำเร็จ และไม่มีวันยอมปล่อยมือออกไปง่ายๆ จนกว่าจะได้คนใหม่ดีพอๆกันหรือดีกว่าเข้ามาทดแทน นอกจากข่าวลือของเทนฮากแล้ว ฟานเดอร์ซาร์ก็ยังแอบแย้มถึงอนาคตของตัวเองด้วยสักวัน เชื่อว่าหากโอกาสมาเหมาะมาถึง เขาอาจจะกลับไปทำงานร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะผู้บริหารด้วยเช่นกัน แอดมินมีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้มี plan จะเที่ยวสิ้นปีนี้ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แจกที่พักรีสอร์ททอสคานาเขาใหญ่ รวมถึงบัตรน้ำมัน พี ที ที จำนวน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่สนใจ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสอบถามข้อมูลกับแอดมินได้เลย